บ่าวไทโส้สวัสดีครับ มายามบ่วงหนูเช้านี้นะครับผม FC นะ รอครับ รอ คุณนะ คุณใด สวัสดีทุกๆ ท่าน FC เมื่อคืนนี้โดนแมวเอาไปหนึ่งตัว เช้านี้เอาไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม บ่วงผม แมวเอาไปหนึ่งตัวนะครับ FC นะ มา มีเซมอย หาอยู่หากินนะครับผม FC นี่ก็อาปากปอแวะบ่วงกันเลย นะครับผม บ่สู้แมว บ่สู้หมานะพี่น้องนะครับผม แต่บ่เป็นหยัง มาก่อนกินก่อนนะครับ ตามตำรา นี่ก็ นี่ยังอยู่นะครับ บ่มีหยังเกิดขึ้น เก็บพอไอ้ที่ ขึ้นต่อ ดักไปกับบ่สู้แมว บ่สู้หมาดอกนะครับผม เพราะว่ามันเลาะหากินกลางคืนนะครับผม FC นะ ท่านชัวร์ นี่ โอ้ นี่ชนเว้ย นี่ชนจนเบี้ยวเลยบ่วงเลย เอ้ย บ่วง ไม่บ่วง <laughs> เอา ไป เดี๋ยว นี่มีบ่จ๊ะ นี่ใส่บ่จ๊ะ เอา จะไม่มี เนี่ย หนูหลายครับ แต่ว่าบ่สู้เจ้าถิ่น เจ้าบ่สู้เจ้าถิ่นนะครับผม นี่คือในเป็นแมวป่านะครับ ในเป็นแมวป่า แมวโพง แมวโพงมันชอบเอาหนูผมไปเรื่อยเลย แมวโพงนี่ นี่ก็ชน โอ้ ชน อันนี้ไม่ชน อันนี้ไม่ชน เอาเข้าไปนะครับผม เนี่ยวะ นี่ก็ไม่ชน เอซี เก็บ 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 ตักไปก็ไม่สู้แมว สู้หมา เซ็งเลย นี่ เอา FC อ่ะ บ่วงไปไหน บ่วงไปไหนเลย โอ้ โดน โดน โดนตัว เนี่ย เอา บ่วง โอ้ย ตากล้อง โอ้ย โทษ โทษ เธอ เนื้อบ่วงหายที ไม่ได้ โอ้โห ลูกมันไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่ลูกมัน <laughs> หน่อย ใหญ่เลย โอ้ นี่ หาอยู่หากินอีก ฮะ ฮึบ ลูกมันไม่ใช่น้อย ลูกก็เริ่มหมดนะ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าหนูทองขาวแล้วนะ นะเถอะ เนาะ ใหญ่กว่าหนูทองขาว ตรงนี้ที่อยู่มันนะครับ หนึ่งตัวเช้านี้นะ เอฟซี นะ ให้ชมมากไม่ได้นะครับผม เอฟซี ติดเหลืองนะครับผม ก็ชมพอประมาณว่านะครับผม อันนี้โดนชนเลย ชนเพียบเลย นี่บ่วงเบี้ยวเลย แต่ว่าไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดหนู ไม่ติดหนูไม่ใช่ นี่คือรูมันอยู่ ตรงนี้รูมัน นี่รูหนูตรงนี้ นี่มีรูมัน รูใหญ่ตรงนี้ หมู่บ้านหนู เช้านี้อากาศหนาวๆ นะครับผม เอฟซี เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ หนาวสะบั้นเลยเช้านี้นะครับ นี่ก็ชน ดู ชนบ่วงแล้วนี่ เอา ได้แค่ชน นี่แหละ นี่ก็ไม่ชน ไม่มีอะไรเลยตัวนี้ อ่ะ โอเคครับ เช้านี้ก็จัดหนึ่งน็อต เอ้ย หนึ่งน็อต เดี๋ยวหาเก็บกู้แล้วพอแล้ว เพราะว่าดับไปบ่สู้ไปบ่สู้มาเอฟซีนะ เดี๋ยวหาทางใส่ใหม่นะครับผม หาหม่องใส่ใหม่ ช่วงนี้หมาแมวก็ออกหากินกลางคืนนะครับช่วงนี้ มันออกหากินเพื่อความอยู่รอดกันหมาแมวเลยนะครับผม อ่ะ ขอบคุณการรับชมนะครับ อันนี้ก็คือภาพอาจจะชมมากไม่ได้นะ เอฟซี ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ